เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้วนมำสการพระกุณเจ้าและสัมนเนธทุกรูปเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ครับครับครับ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพลียงกันนะครับกราบกราบกราบบัดนี้ ถึงเวลาธรรมกายคือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่าน,นี้ไม่มีแล้ว ดังนั้นต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยได้พร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ ยะมหังสัมมาสัมพุทังยามหังสัมมาสัมพุทธังภควันตังสระนังคโตภควันตังสระนังคโตอิมินาสการณ์นะอิมินาสการณ์นาตังภควันตังอภิปูชยามีตังภควันตังอภิปูชยามีข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบซึ่งข้าพระเจ้าถึงซึ่งข้าพระเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกได้จริงกำจัดทุกได้จริงด้วยสก,การะนี้ด้วยสก,การะนี้ยะมาหังสวาขาตังยะมหังสวาขาตังตะกวาตาธรรมังสารนาังคา พระขะวาตาธรรมังสารนังคโตอิมินาสกาเรณนะอิมินาสกาเรณนาตังธรร,รมังอภิปูชยามิตันงธรรมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระธรรมซึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าอันพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบดีแล้วบดีแล้วซึ่งข้าพเจ้าถึง งขาาเจ้ถึว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกรรมจัดภัยได้จริงกรรมจัดภัยได้จริงด้วยสักการะนี้ด้วยสักการะนี้ยะมหังสุปติปันนังยะมหังสุปติปนันนางสังขังสารนังคโตสังขังสารนังคะโตอิมินาสการเณนะอิมินาสการเณนะตังสังขังอภิปูชิยามีตังสังขังอะิป ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีซึ่งข้าพเจ้าถึงซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกำจัดโรคได้จริงกำจัดโรคได้จริงด้วยสการะนี้ด้วยสการะนี้อราหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อระหังสัมมาสัมพุทโธวัพพากวานโพธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิุทธังภะคะวันตังอาภิวาเทมิสวากาโตภะคะวตาธรรมโมสวากาโตภะคะวตาธรรมโมธัมมังนะมัสสามิธัมมังนะมัสสามิ สุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิอันมัยังมุตสาภะคะวะโตปวพักนมะการังกอรมาเสัย นามอินคาสานภะคะวันโตอรหันโทอินสมมาสัมปุทาสะนามอินคาสานภะคะวันโตอรหันโทอินสมมาสัมปุทาสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุกาสะ อัจจโยโนพันเตอัจจโยโนพันเตอาจักขมาอัจักขมายะถาภาเลยะถาภาเลยะถามุลเหยะถามุลเหยะถาอากุสเลยะถาอากุสเรเยมายังกรามหาเยมายังกัมหาเอวังพันเตไม่ยังเอวังพันเตไม่ยังอาจจโยโน จจโยโนฏิคันหาไทยิคันหาทายายติงสังวรายามาอายติงสังวรายามาข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาที่พลังพระด้วยกายวาจาใจที่พลังพลาดด้วยกายวาจาใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพียงไรเพียงไร แต่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนพานคนหลงเป็นคนพานคนหลงอกุศลเข้าสิงจิตอกุศลเข้าสิงจิตให้กระทำความผิดให้กระทำความผิดขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นจงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นแต่ข้าพระพุทธ เจ้าพระพุทธเจ้าจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะขอสํารวมระวังจะขอสํารวมระวังเส้งกายวาจาใจเส้งกายวาจาใจสืบต่อไปในเบื้องหน้าสืบต่อไปในเบื้องหน้าอุกาสาอุกาพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระพุทธเจ้าขออาราธนา สมเด็จพ,พระพุทธเจ้าสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้วที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้วในอดีตกาลในอดีตการมากกว่าเมล็ดใายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่มากกว่าเมล็ดใายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่และสมเด็จพระพุทธเจ้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าอันจักได้ตรัสรู้อันจักได้ตรัสรู้ในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภาย าบงนและสมเด็จพระพุทธเจ้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากโุทวารโสตทวารในจากขุทวารโสตท,ทวารกาณทวารชิวหาทวารกาณทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวารกายทวารมโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้า แห่งข้าพพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดโอกาสสาโอกาสสานข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระนพโลกุตระธรรมเจ้าพระนพโลกุตระธรรมเจ้าก้าประกาศก้าประกาศในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วนับจัประมาณมิได้นับจัประมาณไม่ได้พระน พระพโลกุตระธรรมจ่าและพระนพโลกุตระธรรมจ่าข้าประการข้าประการในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระนพโลกุตระธรรมจ่าและพระนพโลกุตระธรรมจาข้าประการข้าประการในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากคุทวารโสตทวารในจากขุทวารโสตทวาร ขานัทวานชิวหาทวานขานัทวานชิวหาทวานกายทวานมโนทวานกายทวานมโนทวานแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เธอในการบัดเดี๋ยวนี้เธอกาสาุกาสาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาราอริยสองกับสมุติสองระอริยสองกับสมุติสองนติทะการที่ล่วงรับไปแล้ว ในคดการที่ล่วงลับไปแล้วนับจะประมามิได้จับประประมาณมิได้และพระอริยสงกับสมุติสองและพระอริยสองกับสมุติสองในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระอริยสงกับสมุติสอ์และพระอริยสองกับสมุติสอ์ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากขุทวันโสตถวายในจากขุทวานโสตทวาย านาทวานชิวหาทวานานาทวานชิวหาทวานกายทวานมโนทวานกายทวานมโนทวานแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เธอในการบัดเดี๋ยวนี้เธอขอเดชคุณพระพุทธเจ้าขอเดชคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าท่านผู้หญิงว่าคุณครูบาอาจารย์นะ ครูปราชาจารย์ครูปชาอาจารย์คุณมารดาบิดาคุณมารดาบิดาคุณทานบารมีศีลบารมีคุณทานบารมีศีลบารมีเนคัมมะบารมีปัญญาบารมีเนคัมมะบารมีปัญญาบารมีกิริยาบารมีขันติบารมีกิริยาบารมีขันติบารมีสัจจาบารมีอธิฐานบารมีสัจจาบารมีอธิฐานบารมีเมตาบารมีอยเบขาบารมีเมตาบารมีอยู่เบขาบารมี พที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติื่นชาติแสนชาติก็ดีื่นชาติแสนชาติก็ดีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เล็กแต่น้อยจะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดีจะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดีขอบุญบารมีทั้งหลายเรา ขอบุญบาร,รมีทั้งหลายเหล่านั้นจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้สําเร็จมากและผลขอให้ข้าพเจ้าได้สําเร็จมากและผลในการปัจจุบันนี้เถิดในการปัจจุบันนี้เถิดนิพพานะปัจจะโยโหตุนิพพานะปัจจะโยโหตุครับครับ RAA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 